ค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากที่นำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปลานะคะ ขึ้นมาพักไว้ที่บ่อแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการ เพาะพันธุ์ปลานะคะ จะมีขั้นตอนยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปชมนะคะ จากคุณเทพสุดาคาดพโนค่ะ
นี่ค่ะแยกไปขนาดที่ ขนาดที่ หลังจากที่เขาลากอวนอยู่บ่อพ่อแม่พันธุ์หันแล้วเนาะค่ะเขาก็จับแยกชนิดปลาขึ้นมาคือว่ามื้อนี้เขาจะเพาะพันธุ์ปลาตะเพียนเนาะค่ะ ก็เอาขึ้นมาพักไว้ก่อนให้ปลามัน หายเหนื่อยก่อน แล้วเขาก็มาคัดพ่อแม่พันธุ์
อันนี้เป็นปลาอะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็นเพศเมียค่ะปลาตะเพียนตัวเมีย
ปลาตะเพียนตัวเมีย
ตัวจะอ้วนป้อมแล้วก็ท้องมันสิมีไข่นี่ค่ะ
จะอ้วน อันนี้มีไข่แล้วเนี่ย
มีไข่แล้ว
อ๋อ
อันนี้เขาก็แยกออกไว้
นี่เราก็จะแยกออกมา
อันตัวผู้แล้วค่ะอันตัวผู้
อันเมื่อกี้นี่ตัวเมียเนาะ อันนี้ตัวผู้เป็นลักษณะยังไง
มันเป็นตัวผู้ มันสียาวเลี้ยวแล้วก็ มันสิมีน้ำเชื้อนะคะ
ยาวเรียว
ตัวผู้
อันนี้ตัวผู้
ยาวเลี้ยว
ตัวจะยาวกว่าตัวเมียใช่ไหม
น้ำเชื้อเวลาเรารีดเบาๆนี่ตรงสิ่ง มันจะเป็นสีขาวๆขุ่นๆนี่ค่ะ
อ๋อเอาตรงนี้ใช่ไหมอ๋อนี่สีขาวขุ่นเลย
นี่คือตัวผู้
ตัวผู้
อันนี้ตัวเมียตัวอ้วน ตัวป้อม
ตัวเมียนี่มันจะตัวโตกว่าตัวผู้ใช่ไหม
ตัวผู้ จะตัวเล็ก
แล้วก็มันจะไม่ยาวเป็นมันจะไม่ยาวมาก
ไม่ยาวเรียวค่ะ
ไม่ยาวเรียว
จะอ้วนป้อม
จะอ้วนด้วยใช่ไหม
แล้วก็ต้องมีท้อง
มีท้อง
วันนี้เขาสีแยกแล้วค่ะวันนี้เดี๋ยว
ค่ะ
เอาตัดก้อนอะไรค่ะแยกออกไป ปลาตะเพียนนี่ตัวผู้จะไม่ได้ฉีดฮอร์โมน
อืม
ตัวผู้ของปลาตะเพียนนี่มันสิมีไข่มีน้ำเชื้อที่พร้อมอยู่ตลอด
ค่ะ
เขาสิเอาว่ามื้อนี้เขาสิเพาะปลาที่กิโลเขาก็นำตัวผู้ลงในถุงก่อนเลยค่ะ
ค่ะ
โดยที่ คงคอปลาเขานี่เขาจะเทไว้มันไม่พอเพาะนะคะ
จ้า
เดี๋ยวเขาจะไปเบิ่ง
ค่ะเอาก็แยกทีนี้
วันนี้เราจะเพาะปลา30 กิโลนะคะมีอยู่3อัน
30 กิโลนี่หมายความว่ายังไง
30 กิโลของหนองน้ำปลาทั้งหมดค่ะทั้งผู้ทั้งแม่ร่วมกันค่ะจะเป็น 30 กิโล
น้ำหนักปลาทั้งหมด อ๋อ ทั้งตัวผู้ตัวเมียรวมกัน30 กิโล
เราแยกเป็น3บ่อบ่อละ10 กิโล
บ่อละ10 กิโล
คันลูกปลามันออกมาจะได้อยู่ประมาณ3 ล้านตัวนะคะ
อืม3 ล้านตัวเลยเหรอ
10 กิโลต่อ1 ล้านตัว
อ๋อ10 กิโล
ถ้าน้ำหนักขีดหนึ่งก็ได้10,000 ตัว
จ้ะ อย่างสังเกตง่ายๆถ้าตัวใหญ่ๆนี่ตัวเมียเลยใช่ไหมนี่
อันนี้ตัวเมีย ตัวเมีย ตัวเมียไว้ก่อนตัวเมียต้องฉีดค่ะฉีดยาตัวเล็กต้องฉีดยากระตุ้นค่ะแต่ตัวผู้ไม่ต้องฉีด
อืม
ตัวเมียไม่ต้องฉีด เราก็แยกออกไป
เดี๋ยว ปลาจากที่นี่พอแล้วจะลงที่บ่อพันปู
อันนี้เราคัดแยกเอาตัวอะไรนี่
เอาตัวผู้ไปลงค่ะแล้วก็ตัวเมียเราจะฉีดยาอีกทีนึงแต่ว่าเอาตัวผู้ไปลง
เอาตัวผู้ไปลงก่อนใช่ไหม
ตัวผู้นี่ไปนอนรอ
โอ้
อ๋อ
ชัดเจนชัดเจน
กระชังละ30ตัวใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเราทำมากทำน้อยกว่านี้ได้ไหมนี่หรือทำไมต้องกำหนด
ปกติต้อง อยู่ประมาณ10 กิโลนะคะ
อ๋อ
เราพิเศษ เรา
กี่กิโล
30 โลค่ะ
30 กิโลเลย
ปกติก็
ปกติ
ต้องสั่งพ่อแม่พันธุ์เขาค่ะว่าตัวนี้นะนักตัวไหน ตัวไหนสิ แต่ว่าขันเขาชำนาญเรื่องเขากาถูกค่ะ
ปกติก็ทำแค่
กาตัวโลนี่
10 กิโลใช่ไหมปกติแต่นี้เราทำพิเศษก็คือ30
ค่ะ
กิโล
30 กิโล
จ้า
เพื่อที่เขาจะเอาลงบ่อใหญ่หรอกอะขยายเอาจังซี่นะคะ
ค่ะ
บ่ต้องพอหลายครั้ง
จ้าเขาทำเยอะไปเลย ตัวเมียก็แยกลงมาตรงนี้ตัวผู้2ตัวต่อตัวเมีย1ตัวใช่ไหม ก็คือจะต้องปล่อยน้ำให้มันสูงขนาดไหนคะเนี่ย ให้มันสูงขนาดไหน50 เซนใช่ไหม
50 ถึงแสน
นี่เขาเรียกว่าอะไร กระชัง
เออ
30
เออ
เอาลงซ้ำๆใช่ไหมล่ะ
เบาๆเบาเดี๋ยว จะไม่สบาย
นี่คือตัวเมีย
อันนี้คือตัวเมียที่แยกออกมาเมื่อสักครู่นี้ แล้วเอาตัวเมียไปทำอะไรต่อคะทีนี้
ตัวเมียก็ เขาจะฉีด ฮอร์โมนมันเข้าไปเพื่อจะเร่งกระตุ้นให้มันไข่พร้อมกันนะ
ฉีดฮอร์โมนเร่งกระตุ้นให้มันไข่
ไข่พร้อมกัน
พร้อมกันเลยใช่ไหม
ในเวลาที่เขากำหนด
ค่ะ อันนี้คือยาฮอร์กระตุ้น
ค่ะ ฮอร์โมน
ฮอร์โมนของ
ของยาตัวนี้ก็คือ
เพศเมียใช่ไหมคะ อันนี้มันประกอบไปด้วยยาอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง
ก็มีเข็มนะคะเข็มฉีดยาที่เป็นสลิง
เข็มฉีดยาเท่าไหร่นะ10 ซี
ขนาด10 ซีซี อันนี้สลิงค่ะสลิง10 ซีซีก็ใส่เข็มเบอร์20ประมาณ24ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
อันนี้คันใส่กันมาแล้วมันสิเป็นลักษณะนี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีโคกบดยา
ครกบดยา
โคกบดยา ที่แต่บดยาตัวนี้นะคะคือ โมทิเดียมเอ็ม เป็นฮอร์โมนสังเคราะห์ที่ใส่กระตุ้นในการ วางไข่ของปลาแล้วก็
ค่ะ
คันใส่กับปลาเนี่ยคือการลดความเครียดค่ะเวลาเขาจับปลาขึ้นมามันอาจสิเมื่อยสิล้าสิ
อืม ค่ะ
ให้มันใส่สำหรับคนก็ได้ค่ะเป็นโรคยาเกี่ยวกับโรคกระเพาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแต่ว่าเขาใส่ตัวนี้มาแทน แล้วก็ตัวพระเอกของงานก็คือ ซูปิแฟกค่ะเป็นฮอร์โมนสังเคราะห์ที่เกิดขึ้นโดยการใส่ สกัดมาจาก ตัวเป็นสกัดมาที่ใส่แทนต่อม
อืม
เตะสมองของปลานะคะ
ค่ะ
เอื่นว่าซูปิแฟก ขวดหนึ่งกับ10,000ไมโครกรัมค่ะราคาก็อยู่ที่ 2,000 กว่าบาท
ค่ะ อ๋อ นม
ตัวละลายยาทั้งหมดใช้กันก็คือ นำกันค่ะ
ค่ะ น้ำกัน ใช้เท่านี้เองเหรอ
มื้อนี้เขาจะขีดปลา30 โลนะคะ
ค่ะ
บดไปแล้วเท่าใดนี่ล่ะ
ไปเรา8 เมตรครับ
บดไปแล้ว8 เม็ดใส่อีก12 โล
ใส่กี่เม็ดทั้งหมด
12 โลก็คือ12 เม็ด
12 เม็ด
ค่ะเอาใส่อีก เมื่อกี้8บ่ลูก8
ก็คือเม็ดละกิโลถูกไหม
เม็ดละกิโลแล้ว
บดยาให้ละเอียด
ค่ะบดยาให้ละเอียด กินปลา อยู่ลงมา30แล้วล่ะ30ก็คือ ตัวนี้เดี๋ยวอย่าเบิ่ง
มามึงถือไปว่าหันนี่
12 เพื่อ36เอาเข็มที่สามท่านเข็มค่ะ ไล่ให้มันได้30 โลล่ะ
เอา เอง มึงจะออกไปทางคุณบ่ได้มานั่งอยู่
เขาเอาน้ำกันมาเป็นตัวละลาย กับโมทีเดียมให้ยาละเอียดก่อนจะเอาลง ค่อยๆ โอ้
ค่ะ
เวลาที่ขีดค่ะเอียงเข็มที่15 องศา
จ้ะ ฉีดเข้าตรงอะไรมัน
ใต้หลังคีบ ค่ะมันจะมี
ใต้หลังครีบมัน
ค่ะมันจะมีระหว่างเกล็ดกับหนังอยู่นี่เกี่ยวลงไป
จ้ะ
ตามลำดับตัวค่ะขีดแค่
อืม
3 ซี่ค่ะ
3 ซีซี
ค่ะปลากับอยู่ประมาณ3 ขีด
หนึ่งตัวต่อ3 ซีซี
แล้วแต่ขนาดของปลาค่ะ
ถ้าขนาดนี้ก็คือ3 ซีซี
อันนี้ก็เหมือนกันฉีดไปเรื่อยๆจนหมดแต่ว่า
อ๋อฉีดทุกตัวเลยแล้วก็ ค่อยเอาไปปล่อยรวมกับ
ตัวผู้
ตัวผู้ที่เอาไปวางไว้ก่อนแล้ว
น้องอ้อมเอายามาลูก วันนี้จะเอาตัวเมียตัวเองตัว ที่ไปค่ะ เอาตัวเมีย
นี่
ปล่อยตามลงไป
ปล่อยตามลงไปตัวเมีย10ตัว ก็คือตัวผู้30 ตัวเมีย 10
ตัวเมียต้อง 15ไม่หมายถึงว่าเราเฉลี่ยเฉยๆค่ะเราเฉลี่ยก่อน
ใช่ไหมคะ
ว่าให้มันได้อันละ10ก่อน คือตัวใหญ่ของเรานี่ให้ได้กรงละ10ก่อนนอกนั้นเราก็เฉลี่ยตัวเล็กแต่ว่ามันจะอยู่
อ๋อ เมื่อกี้นี้
ตัวเมีย15ตัวผู้30
อ๋อตัวเมีย15ตัวผู้
30ตัว
30แต่ที่เอามาปล่อยเมื่อกี้คือคัดตัวใหญ่มาก่อน10ตัว อ๋อ
ถ้าเฉลี่ยเราก็ไม่เกินนี้
ทีนี้ก็คือจะเกิดการผสมพันธุ์กันตอนไหน
หลังจากปล่อยแล้วนะคะ
ปล่อยแล้ว
อันนี้ก็อยู่4 โมงแลงเนาะค่ะ
จ้า
ไล่ไปเลย6 ถึง 8 ชั่วโมง
6 ถึง 8 ชั่วโมงใช่ไหมก็จะเกิดการผสมพันธุ์
ค่ะ มันก็
ก็คือตัวเมียจะไข่ออกมา
จับคู่กันค่ะ ยังค่ะ
ยังใช่ไหม
มันจะเกี่ยวผ้าราศีกันก่อนค่ะ
เกี่ยวพาราสีกันก่อน
ตัวผู้ตัวเมียจะหาคู่จับคู่กันก่อน
ค่ะ
แล้ววันนี้พอแต่หลังจากที่มันพร้อมที่จะไข่แล้ว แล้วก็ตัวแม่จะปล่อยไข่ออกมาตัวผู้ก็จะรัดแล้วก็ปล่อยน้ำเชื้อใส่
ค่ะ ค่ะ
ในตัวไข่เป็นการผสมพันธุ์ภายนอก
จ้ะ
แล้วก็ไข่ที่ออกมานี่จะพร้อมกันในระยะบ่เกิน1 ชั่วโมงที่ไข่หมดทุกตัว
ค่ะ ค่ะ
เพราะแต่ไข่มันออกมาแล้วไข่ของปลาตะเพียนนี่จะเป็นไข่ครึ่งจมครึ่งลอยค่ะ
ค่ะ
จะมาถือกับออกซิเจนที่เราวางไว้
ค่ะ
มันก็จะ พัฒนาการของมันไปเรื่อยๆค่ะ
จ้า
คันไฟดับนี่บ่ได้เด้ต้องให้
อ๋อ
มีออกซิเจนตัวนี้ตลอด
ต้องมีออกซิเจนตลอดเลย
ก็คือพัฒนาการไปเรื่อยๆหลังจากหนีไปหอด
ค่ะ
มื้อเช้านะ
น้ำนี่ก็จะเปิดไว้ถึงขนาดไหนนี่
น้ำก็อยู่กันก็มันก็อยู่ประมาณ 50เซน
ประมาณ50 เซนติเมตรใช่ไหมอืม
ค่ะ เรา หลังจากที่ว่ามันเกี่ยวผ้าราศีกันไข่ออกมาแล้วช่วงเช้า มันสิอยู่ประมาณ8 ถึง 9 ชั่วโมงหรือว่า10 ชั่วโมง
ค่ะ
เขามาออกช่วงเช้าพอดียกพอแม่พันธุ์มันออก
ค่ะ มันก็จะไข่ออกหมดแล้วใช่ไหมตอนนั้น
ไข่ออกหมดแล้วค่ะเราพัฒนาการของไข่จะไปอยู่ในช่วงที่ มันจะแตกเป็นตัวเลย
อ๋อตอนนั้นจะแตกเป็นตัวแล้วตอนเช้าใช่ไหม
ช่วงเช้า ค่ะแตกเป็นตัวแล้วค่ะ
ก็คือพูดง่ายๆคือตอนเช้าขึ้นมาเนี่ยก็คือเป็นตัวแล้ว
มันจะครบ
ก็นับไปก็ประมาณ9 ชั่วโมง10 ชั่วโมง
ถึง12 ชั่วโมงพอดี
ถึง12 ชั่วโมงอ๋อจ้ะจ้ะ
แล้ววันนี้ เขาเอาตัวพ่อแม่มันออกก็เอาลงไปแยกบ่อไว้เนาะค่ะแล้วเขาก็ฝากตัวนี้ลูกมันต่อนี่ลูกอีกประมาณ2
ค่ะ
วัน
ตรงนี้เอาไว้2 วันใช่ไหมลูกมันค่ะ
2วัน ช่วง2 วันนี่เขาบ่ต้องให้อาหารหยังค่ะเพราะว่า
ค่ะ
ลูกปลาที่เกิดมานี่มันสิมีโยกที่ติดมาน้ำท้องถุงท้องมัน
อืม
คือโยกไข่แดง
ค่ะ
บ่ต้องให้อาหารนี่หยัง
ไม่ต้องให้อาหาร
ค่ะกันเฮาจะให้เฮาจะไปให้ที่โตคุณค่ะที่การที่เฮาสร้างค่ะ
ตรงที่ คือตรงนี้เราเอาไว้แค่2 วันใช่ไหมแล้วเราก็เอาไปบ่อที่เรา
ค่ะ อนุบาลเป็นบ่อดินค่ะ
อนุบาลไว้ฝั่งโน้นค่ะ
เอาลงไป
ค่ะ